เจ๊ ทำอะไรอะ
แพ็คครีมสิคะมันไม่ทันนะคะเราก็ต้องแพ็คเอง ฮัลโหลแอบถ่ายฉันเหรอ
ใช่รู้ได้ไงเนี่ย <laughs> แอบถ่ายดูชุดชีเขานิดนึงเซ็กซี่ปะล่ะ
ค่ะ ชุดแพ็คครีมฉันเซ็กซี่ปะล่ะ
ดูสิ
คือว่านะคะไม่ทันจะส่งของลูกค้าจริงๆแยมก็เลยต้องมาแพ็คเองแล้วก็ตอนนี้นะคะของพร้อมส่งลูกค้าทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้แพ็คใส่ถุงนั่นเองแยมก็มานั่งไล่แพ็คอยู่นะคะแล้วน้องสาวก็ไม่ช่วยนะคะแต่
น้องสาวถ่ายรูปน้องสาวแอบแบล็กเมย์พี่อะไรอย่างเงี้ยว่างขี้เกียจอะ
ก็คือฉันรีบมากฉันก็ไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดป่ะฉันก็เลยรีบมาแพ็คก่อน นะคะก็ตอนนี้ของมีครบพร้อมส่งลูกค้าทุกคนเลยนะคะใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะที่แฟนเพจแยมเอง NY Shop นะคะ นั่นแหละ สอบถามรายละเอียดได้ตลอดเลยนะ
ไปดีกว่า
บ๊ายบาย